สารไม่บริสุทธิ์ที่เป็นสารเนื้อเดียวคือสารละลายนะครับ ส่วนสารบริสุทธิ์นั้นแยกออกอีกได้เป็นธาตุแล้วก็สารประกอบดังนี้ครับ ต่อมาข้อ2นะครับ โจทย์บอกว่านักเรียนคนหนึ่งใช้เกณฑ์จำแนกสาร A B C และ D ได้แผนผังดังนี้ แล้วก็กำหนดให้รูป 1 2 3 และ 4 แสดงภาพที่สังเกตได้ด้วยตาเปล่าในบีกเกอร์ และภาพขยายระดับอนุภาค อันนี้ภาพที่มองด้วยตาเปล่าในบีกเกอร์ ภาพตาเปล่าในบีกเกอร์ และอันนี้คือภาพที่ขยายในระดับอนุภาคว่าจะเป็นประมาณนี้ โจทย์ให้เราจับคู่ลักษณะสาร A B C และ D ในแผนผังอันนี้ กับรูป 1 2 3 4 พร้อมให้เหตุผล อันนี้ต้องยกเหตุผลด้วย แต่ก่อนอื่นหนูต้องมาทำความเข้าใจเรื่องการจำแนกสารก่อนนะครับ สารเนี่ย มันแยกสาร A B C และ D ที่ผสมกันอยู่เนี่ยนะครับ มันแยกได้ด้วยกระบวนการต่างๆดังนี้ มีความเป็นเนื้อเดียวของสารบ้างละ ความเป็นบริสุทธิ์ของสารบ้างละ แล้วก็จำนวนธาตุองค์ประกอบของสารบ้างละ หมายความว่าพื้นความรู้ของเราในเรื่องของการจำแนกสารรอบตัวเนี่ยต้องมานะครับครูกบทบทวนให้ ทบทวน สารรอบตัว นะครับ เราแบ่งออกเป็น2กลุ่มแรกก่อน อันแรกคือสารเนื้อผสม กับอีกอันนึงคือสารเนื้อเดียว สารเนื้อผสมคือสารใดๆที่พอเรามองเข้าไปแล้วปั๊บ เราสามารถมองเห็นได้ว่ามันเกิดจากสารหลายอย่างที่มาผสมกันนะครับ ไม่ได้มีมา พูดง่ายๆคือเนื้อมันไม่กลายเป็นเนื้อเดียวกัน เราเรียกว่าสารเนื้อผสม ส่วนสารเนื้อเดียวคือสารที่เรามองเข้าไปแล้วปั๊บ เราเห็นแล้วมันเป็นเนื้อเดียวกันทั้งหมดทั้งส่วนเลย อย่างนั้นเรียกว่าสารเนื้อเดียว ทีนี้แล้วในสารเนื้อเดียวเนี่ยมันแบ่งออกเป็นอะไรได้อีก มันแบ่งออกเป็นสารบริสุทธิ์ กับสารไม่บริสุทธิ์ นะครับ สารไม่บริสุทธิ์คือสารที่เราสามารถแยกมันออกมาเป็นสาร2สารหรือมากกว่า2สารผสมกันได้ ซึ่งสารไม่บริสุทธิ์เนี่ยก็คือสารละลาย สารเนื้อเดียวที่เป็นขอโทษนะครับ สารเนื้อเดียวที่เป็นสารไม่บริสุทธิ์เนี่ยคือสารละลาย เช่นอะไร นะครับ เช่น น้ำเกลือ อันนี้ มองภาพง่ายมาก น้ำเกลือ น้ำเกลือเนี่ยมันเป็นสารเนื้อเดียว หนูมองไปในน้ำเกลือ ขวดน้ำเกลือ หรือหนูลองเอาเกลือละลายน้ำที่บ้านก็ได้ เกลือมันจะหายไปเลย เหลือแต่น้ำใสๆ แต่สุดท้ายแล้วเรายังสามารถดึงเอาเกลือคืนออกมาได้ โดยการทำให้น้ำมันระเหยออกไปอย่างเงี้ย เราก็ได้เกลือกลับคืนมา แปลว่าอะไรครับ มันเกิดจากสาร2สารผสมกันคือเกลือและน้ำ อย่างเงี้ยเป็นต้น นี่คือลักษณะของสารไม่บริสุทธิ์นะครับ แล้วส่วนสารบริสุทธิ์ล่ะ ง่ายๆครับ สารบริสุทธิ์เนี่ยมันจะไม่สามารถแยกออกจากกันได้แบบนี้นะครับ แต่ต่อให้มันแยกออกจากกันไม่ได้ แต่ตัวโมเลกุลของแต่ละสาร2ในกลุ่มนี้มันยังมีความแตกต่างกันอยู่ ก็คือสารบริสุทธิ์เนี่ยมันจำแนกออกได้เป็นสารที่ในโมเลกุลนั้นๆเนี่ยเกิดจาก ธาตุเดียวเท่านั้น ไม่มีธาตุอื่นปนอยู่เลย สารบริสุทธิ์กลุ่มนี้เราจะเรียกมันว่าธาตุ นะครับ เช่นออกซิเจน เช่นไฮโดรเจน อะไรแบบนี้ หรือก้อนทองคำอะไรแบบนี้ครับ เราเรียกว่าธาตุ กับอีกกลุ่มหนึ่งที่โมเลกุลของมันนั้นเนี่ยประกอบขึ้นจากอะตอมของธาตุมากกว่า1ชนิด เราเรียกมันว่าสารประกอบ นะครับ เช่นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ เช่น น้ำ หรืออาจจะเป็นของแข็งก็ได้ครับ เช่นน้ำตาลกลูโคส C6H12O6 แบบนี้ นะครับ เนี่ย ดังนั้นสรุปนะครับ สารรอบตัวเราแบ่งออกเป็นสารเนื้อผสม เดี๋ยวไฮไลท์ให้ สารเนื้อผสมกับสารเนื้อเดียว ในกลุ่มสารเนื้อเดียวแบ่งออกเป็นสารบริสุทธิ์กับสารไม่บริสุทธิ์ ซึ่งสารไม่บริสุทธิ์เนี่ยก็คือสารละลายนั่นแหละ สารไม่บริสุทธิ์ที่เป็นสารเนื้อเดียวคือสารละลายนะครับ ส่วนสารบริสุทธิ์นั้นแยกออกอีกได้เป็นธาตุแล้วก็สารประกอบดังนี้ครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือเรื่องของสารเนื้อเดียว คือเรื่องของสารรอบตัวตรงนี้ จากตรงนี้ปั๊บ เราลองมาจำแนกสิครับนะขั้นตอนที่1หนูควรมองว่า เราจะไปวิเคราะห์ A B C หรือ D D ไอ้เจ้า A B C D เนี่ยเดี๋ยวค่อยแยกแล้วกันนะครับ เพราะว่าเราเมื่อกี้ครูกบทบทวนเรื่องของสารต่างๆให้เดี๋ยวค่อยไปดูกันว่าแต่ละอันเนี่ย A B C D ว่าอะไรควรเป็นธาตุเป็นสารประกอบนู่นนี่นั่นนะครับ เพราะเดี๋ยวจะไปให้เหตุผลตอนนั้นทีนี้เหลืออีกสิ่งหนึ่งที่ต้องทำคือต้องมาวิเคราะห์รูป เขียนไปก่อนเลยขั้นตอนที่1นะครับทำการวิเคราะห์รูป เพราะเนี่ยมันคือหนูต้องวิเคราะห์2อย่าง วิเคราะห์แผนผังแล้วก็วิเคราะห์รูปใช่ไหมครับ ขั้น ตอน ที่1วิเคราะห์ รูป 1 ถึง 4 พบว่า เพราะว่าอะไรครับหนูเห็นอะไรไหม รูป1รูป3และรูป4อ่ะ เนื้อของสารเนี่ยมันเป็นเนื้อเดียว มองไม่เห็นสิ่งที่มันผสมกันอยู่เลยแต่รูป2เห็นอะไรไหมมันมีจุดๆๆผสมอยู่แปลว่ารูปที่2รูป2เป็น สาร เนื้อ ผสม รูป1 3 4เป็น สาร เนื้อเดียว เริ่มง่ายละเริ่มง่ายละพอเหมือนว่า1 3 4เป็นสารเนื้อเดียวทีนี้หนูดูต่อ หนูดูโครงสร้าง1 3 4คราวนี้เราต้องมาพิจารณารูปภาพระดับอะตอมแล้วหรือระดับอนุภาคแล้ว ว่าแต่ละอันเนี่ยควรเป็นอะไรหนูเห็นรูป1ไหมครับ มาดูรูป1นะครับโดย รูป1จะพบว่ามันเกิดจากสารหลายอย่างรวม ไม่ได้รวมตัวกันแต่มันผสมอยู่ด้วยกันแบบเนี้ย เป็นสารเนื้อเดียวที่มีสารหลายอันรวมอยู่ด้วยกันแปลว่ามันเป็นสารไม่บริสุทธิ์รูป1เป็น สาร เนื้อเดียว ที่ ไม่บริสุทธิ์ ดังนั้นจึงเท่ากับ สาร ละลาย ส่วนรูป3และรูป4หนูเห็นไหม มันเป็นสารชนิดเดียวกันหมดเลยเป็นสารชนิดเดียวกันหมดเลยแปลว่ามันเป็นสารบริสุทธิ์ทั้งคู่ รูป3เป็นสารบริสุทธิ์ นะครับ ที่มี ธาตุชนิดเดียว นะครับธาตุชนิดเดียวเช่นสมมุติว่าอันเนี้ยเป็นออกซิเจนอันนี้ก็เป็นออกซิเจนด้วยเป็นออกซิเจนออกซิเจนเหมือนกันหมดเลยแต่อย่างรูป4เนี่ยสมมติอันนี้เป็นออกซิเจนอันนี้อาจจะเป็นธาตุอื่นนะครับเช่นไฮโดรเจนแบบนี้นะครับส่วนรูป4เป็นสารบริสุทธิ์เหมือนกัน เป็นสารบริสุทธิ์ นะครับที่มี ธาตุ มากกว่า1ชนิด เนี่ยหนูเริ่มมองเห็นภาพแล้วว่าอะไรควรเป็นอะไรทีนี้เรามาพิจารณาครับขั้นตอนที่2ตอบคำถามได้เลย ขั้นตอนที่2ตอบคำถาม ขั้น ตอน ที่ 2 ตอบ คำถาม รูป 1 นะครับ รูป 1 ตรง กับ ครูขออนุญาตสลับคำนิดนึงพระโจทย์ให้เราจับคู่ลักษณะสาร A B C D กับรูปดังนั้นควรเอาสาร A ขึ้นก่อนตอบคำถามก็คือสาร A ขึ้นก่อนไม่ใช่เอารูปขึ้นก่อนขอโทษทีพยายามทำอะไรให้มันตรงกับโจทย์จะได้ป้องกันความผิดพลาดนะครับเผื่อครูเราก็หักคะแนน โจทย์ให้เราจับภาพ สาร A B C กับรูป 1 2 3 4 ควรเอาตัวสารขึ้นก่อนแบบนี้นะครับสาร A ตรงกับ รูป นะครับรูปอะไรล่ะมาดูสาร A สาร A เนี่ยพบว่ามันใช้ความเป็นเนื้อเดียวของสารแยกออกมาและฝั่งนี้มีความบริสุทธิ์มีจำนวนธาตุองค์ประกอบหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าฝั่งนี้ A B C D เนี่ยควรเป็นสารเนื้อเดียว ส่วน A ควรเป็นสารเนื้อผสม นะครับสาร เนื้อ ผสมมันจึงสามารถแยกออกมาได้พอรู้ A เป็นสารเนื้อผสมเมื่อกี้เราเจอแล้วครับว่าตัวหนึ่งเป็นสารเนื้อผสมคือรูปที่2นี่ตรงนี้ดังนั้นสาร A ตรงกับรูป2เพราะ จากแผนผัง นะครับสาร A เป็น สาร เนื้อ ผสม จบเลยเนี่ยเพราะสาร A เป็นสารเนื้อผสมต่อมาพอมาดู B C และ D ทั้ง B C D เนี่ยนะครับดูมองภาพนะ A เป็นสารเนื้อผสมตัวนี้ออกไปแล้วแปลว่า B C D เนี่ยมันควรเป็นไอ้ตัวนี้1 2 3ธาตุสารประกอบสารละลายแต่ว่าอะไรคืออะไรนึกออกไหมนะอ่ะสารเนื้อผสมจบไปแล้วนะครับเนี่ยเหลือธาตุเหลือสารประกอบแล้วก็สารละลายที่ต้องมาจำแนก ทีนี้มาดูความบริสุทธิ์ของสารพบว่า ใช้ความบริสุทธิ์ของสารเนี่ยแยก B ออกมาได้แล้วก็เอา C กับ D ไว้ด้วยกันและ C กับ D เนี่ยมาดูจำนวนธาตุที่เป็นองค์ประกอบของสาร หมายความว่าอะไรครับไม่ C และ D ต้องมีอันใดอันหนึ่งเป็นธาตุนะครับไม่ C และ D เนี่ยนะครับไม่ C ก็ D มี อันใด อันหนึ่ง เป็นธาตุซึ่งธาตุนั้นต้องเป็นสารบริสุทธิ์แต่ B ต้องเป็นสารไม่บริสุทธิ์ สารไม่บ ริสุทธิ์นี่ แต่สารไม่บริสุทธิ์ที่เป็นสารเนื้อเดียวมีตัวเดียวก็คือสารละลายตัวนี้ครับแยกออกได้แล้วแปลว่า B เนี่ยต้องเป็นรูปสารละลายนะครับสาร B สาร B ตรงกับ รูป 1 นะเพราะเราเห็นแล้วว่ารูป1เนี่ยมันเป็นสารเนื้อเดียวจริงแต่ในเนื้อนั้นมันมีสารมากกว่า1ชนิดรวมกันหรือละลายกันอยู่แปลว่ารูป1เนี่ยเป็นสารละลายเพราะ จากแผนผัง นะครับ สาร B เป็น สาร ละลายนะครับต่อมาเหลือรูป3กับรูป4ดูเรื่องการจำนวนการใช้จำนวนของธาตุเป็นองค์ประกอบเราก็สามารถได้แบ่งได้เป็น อะไรล่ะสารที่มีธาตุชนิดเดียวกลายไปเป็น C และสารที่มีธาตุมากกว่า1ชนิดกลายไปเป็น D หรือจริงๆจะสลับกันก็ได้นะครับกรณีนี้เนี่ยเราก็เขียนตอบไปได้เลยนะครับ แปลว่าอะไรครับทบทวนนะรูป1ใช้ไปแล้วรูป2ใช้ไปแล้วเหลือรูป3และรูป4รูป3ดูออกไหมครับรูป3เนี่ยมันมีธาตุชนิดเดียวมันแปลว่ามันเท่ากับมันเป็นธาตุรูป3เนี่ยมันคือธาตุส่วนรูป4เป็นสารบริสุทธิ์ที่มีธาตุมากกว่า1ชนิดมันคือสารประกอบเท่ากับ ขอโทษนะครับ หน่อยจะเลื่อนนิดนึงนะเท่ากับสารประกอบ เนี่ยรูป4เนี่ยต้องเป็นสารประกอบรูป3เนี่ยต้องเป็นธาตุ ส่วนรูป4มันเป็นสาร ประกอบทีนี้เราก็มาพิจารณาต่อครับ สาร C ตรง กับ รูปตรงกับรูปอะไรดีครับ ตรงกับรูป3เพราะ จากแผนผัง สาร C นะครับเป็น ธาตุ แบบนี้และหากหนูให้สาร C เป็นธาตุสาร D ก็ต้องตรงกับรูป C เพราะ จากแผนผัง นะครับ สาร D เป็นสาร ประกอบเธออย่าลืมนะจำนวนธาตุที่เป็นองค์ประกอบของสารเนี่ยมันแบ่งออกเป็นมีธาตุเดียวนะครับ มีธาตุเดียว กับมีมากกว่า1ธาตุ นี่มีมากกว่า1ธาตุ หรือบางคนอาจจะมองสลับกันก็ได้นะครับอาจจะให้มีมากกว่า1ธาตุอยู่ฝั่งนี้และไอมีธาตุเดียวอยู่ฝั่งนี้ดังนั้นแปลว่าสาร C และสาร D อาจจะสลับรูปภาพกันได้ครูกบให้สาร C คืออันนี้นะครับส่วนสาร D คือนี้หรือความเป็นจริงหนูเอาสาร C นะครับมีมากกว่า1ธาตุเป็นสารประกอบก็ได้หรือสาร D มีธาตุเดียวแล้วก็เป็นธาตุตรงกับรูป3ก็ได้นะครับอันหนึ่งนะครับ อันหนึ่ง สาร C และ D อาจสา มารถสลับ รูปภาพ กัน ได้นะครับโอเคจบเข้าใจแล้วนะครับสรุปก็คืออันเนี้ยหนูต้องจำแนกสารรอบตัวให้ได้ว่ามันเป็นสารเนื้อผสมกับสารเนื้อเดียวในกลุ่มสารเนื้อเดียวก็ที่แบ่งเป็นสารบริสุทธิ์ ก็คือธาตุและสารประกอบ ธาตุเนี่ยคือสารที่เกิดจากอะตอมของธาตุอันเดียวกันมารวมตัวกันส่วนสารประกอบเนี่ยมันมีธาตุมากกว่าหนึ่งชนิดมารวมตัวกัน ต่อมาในกลุ่มสารเนื้อเดียวที่เป็นสารไม่บริสุทธิ์เรียกว่าสารละลายอันนี้มีอันเดียวไม่ต้องสับสนอะไรมากนะครับแล้วก็แยกออกตามนี้ได้เลยนะครับตรงเนื่องจากตรงนี้เนี่ยที่เขียนว่าใช้จำนวนธาตุ เป็นองค์ประกอบของสารในการจำแนกเขาไม่ได้ระบุว่าฝั่งซ้ายมี1ธาตุแล้วฝั่งขวามีมากกว่า1ธาตุหรือจะให้ฝั่งซ้ายมีมากกว่า1ธาตุแล้วฝั่งขวามีเพียง1ธาตุดังนั้นมันจึงสามารถสลับกันได้ครับหนูอาจจะมองอันนี้เป็นธาตุอันนี้เป็นสารประกอบหรือมองให้อันนี้เป็นสารประกอบหรือนี้เป็นธาตุก็มองสลับกันได้นะครับจบเรียบร้อย ข้อสอบของจริงเนี่ยอาจจะ โจทย์อาจจะระบุลึกลงไปกว่านี้นะครับเช่นอาจจะเขียนตรงนี้ว่ามีธาตุเดียวอย่างที่บอกครับมีธาตุเดียวส่วนนี้มีมากกว่า1ธาตุ เพราะต่อให้เขาระบุหรือไม่ระบุอย่างไรหนูต้องสามารถเขียนลงไปอธิบายให้เข้าใจได้นะครับแล้วหากมันเกิดคอนฟ lict เนี้ยหนูก็เขียนอันหนึ่งเขียนนู่นนี่นั่นลงไปว่าเราเข้าใจจริงๆแล้วนะว่ามันควรเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับยังไงเราก็ได้คะแนนอยู่แล้วไม่ต้องซีเรียสนะครับ จดตรงนี้ก่อนนะใครไม่ทันก็กดพอตรงนี้แล้วจดนะครับ ใครจดตรงนี้เสร็จแล้วป๊อปมาดูข้างล่างนี้ กดพอแล้วจดลงไปนะครับ เรียบร้อยนะครับใครยังไม่เสร็จก็จดพอแล้วที่เหลือไปข้อต่อไปครับไป